มา มากินข้าว ไปตั้งหลักไกลเถอะลูก โอ้ นักเลงด้วยเว้ย มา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 กินข้าว มากินข้าว เสือกกะโหลกมันทำไมล่ะ เสือกกะโหลกมันทำไมล่ะ เดี๋ยวก่อน ไอตัวใหญ่ ไปเลย ให้น้องกินก่อน เดี๋ยวเพิ่งมายุ่ง มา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  อืม มาเร็วมากินข้าวเร็ว มาแดงตามแม่มาลูกมากินเลยมา มา มารถเนี่ยตามแม่มาเร็วมา แดงมานี่มาลูกมา มา